ไปดูสาวไทยในต่างแดน เนี่ยเมียฝรั่งเห็นไหมใส่เสื้อสีส้มเนี่ย คนไทย เดินเก็บขยะ เห็นไหม มาดาม มาดาม
โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปเหมาอะไรมา <laughs> ไม่ได้ไปเหมาทุเรียนเหรอเมื่อวานไปเอาทุเรียนมา
เหรอ มันก็แพงเกินไปเนาะเธอ
เนาะ
ก็อยากกินอยู่ แต่ก็เคยกินอยู่ กินอยู่เรื่อย
ไม่ มันไม่ได้กินกลับบ้านก็ไม่ได้กินไง
ๆ เออ
ก็เลยแบบเออเหินเมื่อวานแบบว่า เป็นหวัดอะ
เออ
อยากกินคราวนี้ไม่กล้ากินกลัวไข้ขึ้น
เอา
เออไว้ตู้เย็น
มันทำท่าไม่ค่อยดีอยู่
นู่นมาดามอยู่นู่น
แล้วนี่เธอนี่ใครเนี่ย
<laughs> มาดามอยู่นู่น ฮะ
อีกคนนึงใช่ไหม
นู่นอยู่นู่นหนูอีกคนนึง
เออ
<laughs>
โอ้นู่นน่ะนะ
จ้ะ
เอาเธออีกคนนึงเนาะ
ก็เคยเจอกันหนูก็อีกคนนึง